เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดยานนาวา เป็นประธานมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คณะสงฆ์วัดยานนาวาร่วมกับสำนักงานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม สำนักงานเขตสาทร ตลอดจนภาคีเครือข่ายผู้มีจิตศรัทธาจัดมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบความลำบากจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอก สาม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานในพิธีมอบ พร้อมกันนี้พระเถระผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา เจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธาร่วมมอบถุงยังชีพในครั้งนี้แก่ผู้เดือดร้อนจัดขึ้นณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สาม วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร
ในเจ้าประคุณสมเด็จพระมหา